Kick.
สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ วัยที่เริ่มใส่แว่นทุกคนต้องดูค่ะ <laughs> ใส่แว่นแบบไหนให้ลุคแก่เฒ่าอายา <laughs> บางคนก็เริ่มเลข3นะ บางคนเลข4แต่ตั้งแต่เลข4เลข5เลข6โค้ชมั่นใจว่าทุกคนจะต้องใส่แว่นโดยเฉพาะแว่นที่เป็นสายตายาว <laughs> นะคะ ข้อ 1 กรอบแว่นที่เป็นแว่นสายตาทั่วๆไปนะที่เป็นคลาสสิกนะ การเลือกกรอบแว่นที่เป็นคลาสสิกหลายคนก็จะดูเป็น professor ไปเวลาดูเป็น professor มันก็ไม่มีทางจะ look young ว่าไหมคะพวกเราฉะนั้นการเลือกกรอบแว่นเนี่ยนะคือแว่นตาเนี่ยมันมีหลายมุมที่จะต้องพิจารณานะพวกเรา กรอบแว่นลักษณะของกรอบแว่นนะอย่างกรอบแว่นบางทีข้างบนข้างล่างไม่เหมือนกันสุดแท้แต่มันก็ดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของความหนาของกรอบแว่นนะอย่างถ้าเกิดเวลาที่อย่างวัยของเราเนี่ยนะวัยก๊วนแก๊งเราเนี่ยก็บอกเลยนะแว่นที่กรอบหนาไปไม่ดีนะ ยิ่งสีเข้มด้วยยิ่งหนักเข้าไปอีกพวกเรา คือมันดูเหมือนแบบ power look แต่เขาบอกเลยว่าเวลาใส่แว่นแบบนี้กับวัยก๊วนแก๊งเลข5บวกลบขึ้นไปเนี่ยเขาบอกเลยไม่ให้ลุคยัง <laughs> เลนส์ที่เป็นสีมืดไม่แนะนำนะพวกเราเนี่ยเวลาที่สมมติเหมือนแว่นกันแดดอย่างเงี้ยนะเวลาบางทีแบบอยู่ดีใส่แว่นกันแดดในร่มอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะดูแปลกๆนะเวลามันจะดู มันดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอะเวลาดูอะไรไม่เหมาะสมแบบนี้เขาก็จะว่าเราเป็นป้าอะไรอย่างงี้นะคะ ข้อ3สายคล้องแว่นที่สนุกเนี่ยมันก็ทำให้ลุคมันดูสนุกขึ้นนะอย่างเวลามันมีติ่งมาเป็นแบบว่าเป็นมุกมกหรือเป็นลูกเล่นโอ้โหเยอะแยะเยอะสิ่งและอย่างอีสายคล้องแว่นนี่ดีนะพวกเราเพราะว่าปัญหาหนึ่งของก๊วนแก๊งนี่ก็คือแว่นอยู่ไหนแว่นอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่มันมีสายคล้องแว่นมันอยู่กับคอเรายังไงมันก็ไม่หายแถมมันเก๋ได้ด้วยฉะนั้นจงเติมลูกเล่นตรงนี้ค่ะ ข้อ4ข้อนี้ก็สำคัญนะจงเลือกแบบของแว่นตาที่มีลูกเล่นนะบางทีมันมีหลายสิ่งมันแบบพับได้แว่นแบบกรอบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกเล่นอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เป็นแว่นแบบ professor อะค่ะพวกเรานะเวลาที่เราแว่นตามีลูกเล่นเนี่ยมันทำให้ลุคเราดู young ดูสนุกมากขึ้นงั้นจงสรรหาตรงนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายอยากจะติ่งไว้ <laughs> การใส่แว่นที่ให้ลุคดูฉลาดแน่นอนก็คือการมองลอดแว่นค่ะพวกเรา <laughs> การมองลอดแว่นแบบว่าคือถ้ามันแว่นมันเก๋นะมันค้างอยู่ที่จมูกแล้วมองไปแบบนี้มันก็ยัง อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแว่นเป็น professor แล้วมองลอดแว่นโค้ชบอกเลยจบข่าว สวัสดีพวกเรา <laughs> นะ ก็5อย่าง5ระวัง5เทคนิคพวกเราก็ไปลองใช้ดูก็หวังใจว่าเรายังไงก็ต้องใส่แว่นว่าไหมพวกเราไหนๆเราต้องใส่แว่นแล้วอะทำไมไม่ทำให้มันเป็นชิ้นที่มันเป็นเหมือนเครื่องประดับไปเลยทำให้มันเป็นหน้าเป็นตาเราไปเลยจัดลักษณะแบบนี้ค่ะพวกเราโอเค หวังใจว่าพวกเราจะชอบคลิปนี้กันนะคะอย่าลืมถ้าชอบก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปนะแล้วก็อย่าลืมสับตะไคร้กันสับให้ละเอียดเลยนะพวกเรานะโอเคไหม ขอพลังสร้อยแหวนกำไลจะอยู่กับพวกเรานะคะแล้วเจอกับโค้ชใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย